นิ้วมือค่ะ
เอ่อเดี๋ยวต้องย้อนกลับมาถามอาจารย์อภัยสักนิดนึงอาการนิ้วล็อกเกิดจากอะไรครับ
ข้อเริ่มเสื่อม
โอ้โห แสดงว่าอาจารย์จะบอกว่าแก่
ไม่ค่ะเพราะว่าถ้าใช้มือทำงานเยอะมันก็เสื่อมได้
ค่ะ
อ๋อคือคน
มันไม่จำเป็นต้องอายุเสมอไป
อายุธรรมดาก็วัยคนทำงานวัยทำงานก็ได้
ค่ะ ลองสังเกตคนที่ใช้
เมาส์
เมาส์อยู่ตลอดเวลา
อื
นิ้วจะล็อก
ม
อายุยี่สิบกว่าสามสิบก็นิ้วล็อกละ
เด็กก็เป็น
เป็นได้ค่ะ
เขาบอกเด็กที่เล่นเกมคอมพิวเตอร์อะ ที่ใช้นิ้วในการเล่นเกมคอมพิวเตอร์จากเครื่องโทรศัพท์หรือจากเอ่อเครื่องเล่นเกมทั้งหลายเนี่ยมีโอกาสเป็นได้เหมือนกันนี่ล็อกนิ้วไหนฮะของคุณเล็ก
ของเล็กนิ้วนิ้วชี้นิ้วกลาง
ทราบสาเหตุไหม
ช่วงแรกเนี่ยมันจะมีอาการชาที่ ที่แขนก่อนนะฮะ
ครับ
เช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยจะชาแล้วก็แข็งเหมือนกับท่อนหินเลยฮะ
อืม
แล้วมาสักระยะหนึ่งก็นิ้วเริ่มล็อก
แต่ล็อกแค่สองนิ้ว
ล็อกสองนิ้วก่อนค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นล็อก
มาล็อกข้างขวาอีกค่ะ
อืม แต่ไม่เคยใช้งานหนัก
ใช้ก็
ก็ธรรมดา
ก็ฮะ
เออ แปลกนะฮะ
เขาบอกว่าแม่บ้าน เวลาเกิดข้อเสื่อมเนี่ยจะเริ่มที่นิ้วมือก่อน
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าเป็นแม่บ้านนะคะเพราะ
ถ้าเป็นแม่
ค่ะ
ว่าการทำงานจุกจิกจุกจิกมันจะใช้มือตลอดเวลา
บ้าน เพราะว่าใช้นิ้วชี้สั่ง หรือเปล่าฮะ
อาจจะเป็นแล้ว
ตั้งสามีทำนะ
ใช้สามีทำนะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ เผอิญทำอาหารสุขภาพอะค่ะ
ครับ
แล้วก็บางครั้งถ้าเด็กไม่ว่างเด็กขาดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไปช่วยลงมือหั่นผักบ้างจับนู่นจับนี่บ้างแล้วก็เหมือนกับที่อาจารย์ว่าจะจับเมาส์ด้วยค่ะ
อืม ล็อกนี่หมายถึงว่ากำไม่ได้หรือคายไม่ได้
ทั้งสองอย่างค่ะกำได้ไม่สุดค่ะกำได้แบบแค่แค่เนี้ย
กำก็กำไม่เข้า ไม่สุด อ่าฮะ แล้วพอคลาย
ค่ะ คลายมันก็ต้องเอามืออีกข้างไปเขี่ย
ต้องอีกอีกข้างมาขยับออก
ค่ะ
อืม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 อ้าวเสร็จแล้วไปหาคุณหมอไหมฮะ
ไปค่ะ
คุณหมอบอกว่า
ไปเป็นแล้ว จะฉีดยาไปแล้วครั้งหนึ่งอะค่ะอาจารย์ ฉีดไปแล้วก็ มาอีกระยะก็เป็นอีกค่ะ
คือฉีดก็คือหาย
เชื่อมันก็ดีขึ้นนะหายปวดหาย ไม่เอ่อตึงยังเป็นอยู่ค่ะแต่หายปวด
แต่ไม่ล็อก
ค่ะล็อกนิดหน่อย
ฉีดอะไรครับอาจารย์
ส่วนใหญ่ก็จะฉีดสเตียรอยด์นะคะ
โอ้ ก็ได้ชั่วคราว
ได้ช่วย
ค่ะ
ไม่ถาวร
ก็ก็ได้ชั่วคราวอาจจะสัก
ค่ะ
อืม
สองเดือนสามเดือนแล้วมันก็จะกลับมาใหม่
ค่ะ
คุณหมอบอกก่อนไหมครับว่าจะไม่หาย
คุณหมอบอกสักระยะหนึ่งแต่ก็ประมาณสักสามเดือนที่อาจารย์ว่าสามเดือนกว่าเนี่ยก็เริ่มเริ่มมีอาการอีกอะค่ะอันนี้คุณหมอก็นัดจะผ่าแล้ว
อ๋อ เออพอพอรุนแรงไปทำไมต้องผ่าครับอาจารย์ครับ
คือมันจะมีพังผืดเกิดขึ้นด้วย
อือหือ
เนื่องจาก เวลานิ้วเราลอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการอักเสบใช่ไหมฮะ
ครับ
เกิดขึ้นมันจะตามมาด้วยการอักเสบอะไรเนี่ยร่างกายก็ซ่อมแซมตัวเองก็จะเป็นพังผืด
แสดงว่าเป็นอาการเริ่มต้นของข้ออักเสบ
เวลานิ้วเราลอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการอักเสบใช่ไหมฮะ
ครับ
เกิดขึ้นมันจะตามมาด้วยการอักเสบอะไรเนี่ยร่างกายก็ซ่อมแซมตัวเองก็จะเป็นพังผืด
แสดงว่าเป็นอาการเริ่มต้นของข้ออักเสบ
เอ่อ เป็นอาการเริ่มต้นของข้อเสื่อม
เป็นข้อเสื่อมนะครับอ่าข้อเสื่อมกับข้ออักเสบไม่เหมือนกันเพราะอีกอาการหนึ่งของคุณเล็กคือข้อเข่าอักเสบ
ค่ะ ปวดเข่าแล้วก็มันเสียงดังกุ๊บกับกุ๊บกับเวลาเคลื่อน
เอ
อื่
อ
ม
อันนี้เสียงดังกึบกับกึบกับก็คือข้อเสื่อม ถ้าถ้าเราบอกคือข้อเสื่อมเนี่ยมันอาจจะอักเสบได้
ค่ะ
อืม
แต่บางคนไม่อักเสบเลยนะคะ
อืมหืม
บางคนไม่รู้สึกปวดเลย
อืม อืมแต่เสื่อมไปแล้ว
แม้จะมีเสียงกึบกับก็ตาม
ครับ
นะคะ อันนี้น่าจะเป็นข้อเสื่อมมากกว่านะคะเพราะว่าถ้า
ค่ะ
อ๋อ
ข้ออักเสบเนี่ยถ้าอักเสบขึ้นมาเมื่อไหร่ท่องไว้เลยปวดบวมร้อนแดงกดเจ็บ
อ๋อ
นั่นใช่ แสดงว่าเป็นเสื่อม
ค่ะ
ก็อาจจะมีความสัมพันธ์กัน ทั้งนิ้วล็อกแล้วก็ข้อเข่าด้วย
ค่ะ
พอนิ้วล็อกปุ๊บเข่ามาเมื่อไหร่ฮะ
เข่ามาติดติดกันเลยค่ะใกล้เคียงค่ะค่ะ
ใกล้ๆกันเลยเออ
ขึ้นบันได ขึ้นบันไดปกติจะไปแบงค์นะมีอยู่แบงค์แบงค์แบงค์ไทยพาณิชย์เนี่ยชันมากเลยขึ้นไปก็เสียวต้องจับต้องสาวเรา
อ๋อเขาอยู่ชั้นสูงหน่อย
ค่ะต้องสาวขึ้นไปแล้วก็ต้องหยุดพักอะไรอย่างเงี้ยมัน
เออ อืม
ทั้งเข่าทั้งอะไรไม่มีกำลังฮะอาจารย์ฮะ
อือหือ
น่าจะเกี่ยวกับอายุด้วยนะคะเพราะว่าวัยหมดประจำเดือนเนี่ย
ค่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่มันจะมีอาการต่างๆตามมา
อื
อย่างแรกก็ข้อเสื่อม
ม
นะคะ
อาจารย์ <laughs> อาจารย์ของเล็กเอ่อตัดมดลูกทิ้งไป
ตัดมดลูกด้วย
สักสิบ ค่ะตัดมดลูกด้วยสิบกว่าปีแล้วค่ะ
จะเกี่ยวกับระบบของฮอร์โมนเพศหญิงด้วย
คือถึงแม้จะตัดไปแล้ว
อ่าก็คือไม่ใช่ตัดไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิด
ไม่เกี่ยวกันใช่ไหมฮะ
เกี่ยวฮะ
อ๋อ
เกี่ยว
ไม่มีฮอร์โมนไงฮะ
ไม่มี
อ่าพอตัดไปสิบกว่าปีแล้วก็เลยขาดฮอร์โมนด้วย
ฮะ ฮะแล้วก็อายุห้าสิบนี่ระดับฮอร์โมนมันก็เริ่มลดลง
อืม
คือวัยหมดประจำเดือนนะฮะแล้วก็ฮอร์โมน มันลดลงมันก็จะหมดประจำเดือนใช่ไหมฮะ
ครับ
ของผู้หญิงเนี่ยระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยจะค่อนข้างสำคัญนะคะ
อืมมันจะสัมพันธ์ไปกับ
อ่าใช่ฮะ
อาการต่างๆของร่างกายเสร็จแล้วคุณหมอบอกไหมครับว่าไอ้ข้อเสื่อมนิ้วล็อกทั้งหลายนี้จะรักษายังไงให้หาย
ค่ะ
คือคุณหมอให้ให้ผ่าตัด
หนึ่งผ่าตัดเพื่อเอาพังผืดออก
ค่ะ ค่ะ
แล้วข้อเข่า
ข้อเข่าไม่พูดถึงเพราะว่ารักษาส่วนใหญ่จะไปรักษาที่นิ้วก่อนนะคะ
เอานิ้วก่อน
ค่ะ
นะฮะถ้าโดยปกติทั่วไปแล้วในทางการแพทย์นิ้วล็อกข้อเข่าเสื่อมน่าจะมีอาการจากข้อเสื่อมเหมือนกัน น่าจะสัมพันธ์กัน
ค่ะ ค่ะมันมันก็ไม่สำคัญหรอกบางคนเข่าไม่เป็นก็มี
จะรักษาด้วยยังไงฮะ อ่าฮะ
แต่ว่าเป็นที่นิ้วที่นิ้วเนี่ยส่วนใหญ่เราจะพบค่อนข้างเยอะสำหรับผู้สูงอายุ
ครับ
ซึ่งมันจะเป็นตอนเช้าตอนตื่นนอน
ค่ะใช่
อืม
นะคะที่เขาจะเรียก มีศัพท์ทางแพทย์เรียกว่า morning stiffness
Morning sickness
stiffness คือมันจะแข็ง
อ่า
กำก็ไม่ได้
คายก็ไม่ได้
กาคลายก็ไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่บอกเห็นบอกกำเหรียญยังไม่ได้เลย
ไม่ได้ล่วงหล่นหมดเลย
เพราะกำแต่แบงก์อย่างเดียวเลยฮะ
<laughs> แต่ปัจจุบันปัจจุบันนี้กำได้แล้วค่ะ
เออ
หนึบเลยค่ะ
อ่า <laughs> กำแน่นเลยนะ แล้วแล้วใครบอกว่าบิมช่วยได้ฮะ
อาจารย์ ให้ความรู้ค่ะก็ก็ทราบว่าเออ
อืม
มีที่มาแล้วก็มีศัพท์ทางวิทยาศาสตร์แล้วน่าสนใจค่ะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจทาน
อืม
สามวันค่ะ
อืม
แล้วมาระยะหลังเนี่ยคือทานแล้วก็ลืมๆไงฮะ ทานลืมๆเอ๊ะ มือมันนิ้วมันหายล็อกมันดีขึ้นนะคะ
อืม
ก็เลย ช่วงหลังเนี่ยก็เลยหลังจาก ปีใหม่มาแล้วเนี่ย
ครับ
เมษาเลยค่ะที่เข่าก็ดี
ที่เขาก็รู้สึกเลย
เดินขึ้นสบายเลยค่ะเดี๋ยวนี้
อันนี้สักกี่วันถึงรู้สึกฮะ
วิ่งด้วย ไม่ได้สังเกตเขาเลยรู้แต่ว่าเราจะไปออกกำลังกายด้วยแล้วก็เหตุการณ์พวกนี้มันลืมๆไปเพราะงานมันเยอะค่ะไม่ได้สนใจเลย
อ่าใช่ พอมันดีขึ้นอ่ะมักจะลืมแต่ถ้ามันยังปวดอยู่เนี่ยก็จะต่อว่า
ลืม ค่ะ
ว่าไม่หายสักที
แต่นี่ไม่ทราบว่ามันหายไปตอนไหนแล้วก็ ปัจจุบันนี้เดินเดินออกกำลังกายเนี่ยวันหนึ่งอย่างน้อยก็สี่กิโล
โอ
ถึงหกกิ้โล
อ๋อ
ค่ะ
ก็ไม่เจ็บ
ไม่ค่ะ
ไม่กลับมาไม่ปวดไม่เมื่อย มีผลข้างเคียงอะไรไหม
ผิวพรรณสวยขึ้น มีคนทักนะคะ
แหม คนยิ้มมาข้างๆคนยิ้มนะข้างๆจริงๆแล้วตั้งใจจะทำให้ผิวสวยแล้วฮะ <laughs> ผลข้างเคียงคือข้อ <laughs> ก็ไม่มีนิ้วล็อกกลับมาเยือนข้อเข่าดีขึ้น
ดีขึ้นหมดอะค่ะ
ซึ่งโดยปกติถ้าข้อเสื่อมมันจะลามไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอาจารย์
ใช้งานเพิ่มขึ้นมันก็ลามไปเรื่อยๆด้วยอายุด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะด้วยอายุการใช้งาน อ่า
ค่ะ
ถึง
แต่เดินสบายเลยนะคะ สี่กิโลนี่สบายมากแล้วยังเดี๋ยวนี้ขึ้นบันไดเนี่ยวิ่งไม่ได้เดิน
โอ้โห
วิ่งตุ๊บตุ๊บตุ๊บพอใจร้อนไงฮะ